ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณนะครับสนามบินนครนครศรีธรรมราชนะครับก็มีการอัปเดตนะครับอัปเดต อัปเดตการขยายสถานที่นะครับของ ลานจอดรถนะครับแล้วก็สนามบินด้วยนะครับ ก็ ฝั่งด้าน ด้านซ้ายครับคือ ลานจอดรถนะครับฝั่งฝั่งด้านขวานะครับก็คือเป็นลานเครื่องบินนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีรถ สิบล้อเทเอ่อกำลัง เกลี่ยดินอยู่นะครับก็สิบล้อตัวนี้กำลังเข้าไปนะครับ เพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ธรรมชาตินะครับเคยมีนกอาศัยอยู่เยอะแยะนะครับ นะครับก็ต้องใช้ดินมหาศาลนะครับในการโปะไฟนะครับ ก็บริเวณนี้ก็เป็นป่าพุนะครับเมื่อก่อนก็คือเป็น เป็นที่อยู่อาศัยครับ เอ่อ ของนกต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่า บริเวณกว้างครับเป็นป่าพุที่นกอาศัยอยู่นะครับเพราะ ธรรมชาติของมันอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะรถ บรรทุกดินนะครับ จะออกจะเข้าในสนามบินนะเพื่อจะไป ถมดินข้างในอาคารไอ้บริเวณ ลานสนามบินนะครับเพื่อที่จะอัปเดตถนนให้มัน ลานให้มันแบบใหญ่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ ผมว่าคันนี้เนี่ยจอดหลายวันนะ ก็บริเวณนี้ครับเป็นการจอดนะครับ เพิ่มนะครับของ ผู้ที่มาใช้บริการนะครับที่ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชครับบริเวณนี้ คงจะเพิ่มเยอะแยะนะเพราะว่าไม่เพียงพอกับสำหรับที่จอดรถที่สนามบินแห่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อัปเกรดดินเรียบร้อยแล้วครับแค่วางผัง ระบบ ฐานของไฟก็มาแล้ว คูระบายน้ำก็มาแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ยางมะตอยนะครับแล้วก็ แล้วก็ทำบล็อกทำ ทางเท้า ก็บริเวณนี้ก็จอดได้อีกนะครับประมาณเกือบร้อยคันนะครับ ร้อยสองร้อยคัน กว้างนะครับก็ยังมีอีกฝั่งนู้นอีกต้องต้องการใช้อยู่นะครับ